เข้าใจว่าคนเรานี้ มีวันนี้แค่วันเดียว เราไม่มีวันนี้ถึง2 วัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีวันนี้แค่วันเดียว เราก็ควรจะทำวันนี้ ให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้เนาะ นะและสิ่งที่เราควรทำคือความเมตตา คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน นะเราสามารถที่จะเป็นผู้ให้ได้ นะถ้าเราให้ สัตว์ใหญ่ยังไม่ได้จงมองเหมือนพระอาจารย์มองแมงเม่าอย่างเงี้ยเนาะนะคืออันนี้เขาเป็นสัตว์เล็กนะ เขาเป็นสัตว์เล็ก แล้วมองให้มันเกิดความเมตตาให้ได้เพ่งดูชีวิตจริงของเขาเพราะว่าอีกไม่กี่วันเขาก็จะลาโลกทั้งหมด นะ เพราะฉะนั้นมองกลับไปยังแมงเม่าอย่างนี้แหละเนาะนะ คือเริ่มเมตตาไปตั้งแต่ของเล็กๆนะ ถ้าเราเมตตาของใหญ่ๆยังไม่ได้ก็เมตตาของเล็กๆอย่างนี้แหละนะ เราเห็นอะไร ในชีวิตของแมงเม่าบ้างนะเพราะว่าทุกชีวิตย่อมรักชีวิตทั้งหมดนั่นเองเนาะ